สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน ริงเมนยูนิต ของบริษัท Lucy Electric ซึ่ง ริงเมนยูนิต ของเรานั้นคือ ริงเมนยูนิต รุ่น Aegis Plus สำหรับวิธีการใช้งาน ริงเมนยูนิต รุ่น Aegis Plus ของเรานั้นมีวิธีการใช้งานที่ง่าย และมีหลักการสั้นๆ คือ select before operate หรือเลือกก่อนทำการปลดสับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยสูงสุดต่อผู้ใช้งาน และป้องกันการผิดพลาดจากการปลดสับ ในที่นี้เราใช้คำว่าปลดสับ ริงเมนเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ริงเมนยูนิต Aegis Plus ของ Lucy Electric จะมีอยู่ สอง ฝั่งหลักๆ คือ
หนึ่ง ฝั่งไฟเข้า หรือ Incoming เราจะเรียกว่า Load Break Switch Function สอง ฝั่งไฟออก Outgoing เราจะเรียกว่า Circuit Breaker Function
เราจะเริ่มจากทางด้านการปลดสับฝั่งไฟเข้าหรือฝั่ง incoming switch ก่อนนะครับ
วิธีการปลด สับ ริงเมนฝั่ง Incoming จะมีอยู่ สาม ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ปลด หน้าตู้จะโชว์สัญลักษณ์สีเขียว ซึ่งบอกถึงสถานะการปลดวงจร หรือ Open Circuit สอง เลือก หมุนสวิตช์ตัวเลือกไปที่เราต้องการเลือก ซึ่งจะมีอยู่ สอง ตัวเลือก คือ เลือกกาว Single Line เป็นแนวนอน หรือเลือกจ่ายไฟ Single Line เป็นแนวตั้ง สาม สับ ซึ่งการสับจะมีอยู่ สอง แบบ คือ สับกาว หน้าตู้จะโชว์สัญลักษณ์สีเหลือง หรือ สับจ่ายไฟ หน้าตู้จะโชว์สัญลักษณ์สีแดง
ซึ่งทั้ง สาม ขั้นตอนนี้จะต้องทำเรียงตามลำดับกัน ห้ามข้ามขั้นตอนครับ และต่อไปผมจะมาแนะนำวิธีการปลดสับฝั่งไฟออกหรือฝั่ง outgoing ซึ่งจะมีขั้นตอนคล้ายกับฝั่งไฟเข้า incoming แต่จะต่างกันเล็กน้อยตรงที่การเลือกของฝั่งไฟออก จะต้องใช้คันสับเป็นตัวเลือกครับ เรามาเข้าขั้นตอนการปลดสับฝั่งไฟออกหรือฝั่ง outgoing กันเลยนะครับ ซึ่งจะมี สาม ขั้นตอนดังนี้
หนึ่ง ปลด วิธีการปลดวงจรฝั่ง Outgoing Circuit Breaker ทำโดยการกดปุ่มสีแดงที่หน้าตู้ Breaker จะทริป และโชว์สัญลักษณ์สีเขียวบริเวณนี้ ซึ่งบอกถึงสถานะการปลดวงจร หรือ Open Circuit สอง เลือก ใช้คันสับหมุนสวิตช์ตัวเลือกไปที่เราต้องการเลือก มีอยู่ สอง ตัวเลือก คือ เลือกกาว Single Line เป็นแนวนอน หรือเลือกจ่ายไฟ Single Line เป็นแนวตั้ง สาม สับ การสับจะมีอยู่สองแบบคือ สับกาว หน้าตู้จะโชว์สัญลักษณ์สีเหลือง หรือ สับจ่ายไฟ หน้าตู้จะโชว์สัญลักษณ์สีแดง
และเหมือนกันกับการปลดสับฝั่งไฟเข้าหรือฝั่ง incoming สาม ขั้นตอนนี้จะต้องทำเรียงตามลำดับกันห้ามข้ามขั้นตอนครับ โดยสรุปการปลดสับ Aegis Plus Ring Main Unit ของ Lucy Electric ก็มีเพียงการเลือกก่อนปลดสับ โดยจะมีขั้นตอนง่ายๆเพียง สาม ขั้นตอนคือการปลดเลือกสับแค่นี้เองครับ